สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเก็บผักชีให้อยู่ได้นานนะคะ เวลาที่เราซื้อผักชีมาจากตลาดแล้วเหลือจากการใช้งาน ถ้าเราเก็บผักชีถูกวิธี ผักชีก็จะเก็บได้นานขึ้นค่ะ วิธีเก็บผักชีให้อยู่ได้นานในวันนี้นะคะ เราจะใช้วิธีตัดแบ่งลำต้นผักชีในส่วนที่ติดกับรากกับส่วนที่ติดกับใบให้แยกออกจากกันก่อนค่ะ ตัดแยกออกจากกันนะคะ เราจะเก็บไว้ใช้ประโยชน์ทั้งสองส่วนเลยค่ะ ทั้งส่วนของรากและส่วนของลำต้นและใบ นำแต่ละส่วนไปล้างน้ำให้สะอาด เราแยกกันล้างนะคะ เพราะว่าส่วนของรากบางทีมันก็มีคราบดินเศษดินติดอยู่ค่ะ พอล้างเสร็จแล้วให้เรานำมาผึ่งลมให้แห้ง หลังจากผึ่งไว้ในอากาศปลอดโปร่งจนรู้สึกว่าผักชีแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเก็บกันค่ะ ก่อนที่เราจะเก็บผักชีใส่ตู้เย็นนะคะ เราจะห่อด้วยกระดาษก่อนค่ะ ถ้าผักชีมีจำนวนมากนะคะ ก็แบ่งส่วนออกมาห่อกระดาษค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องห่อทีละเยอะๆนะคะ ห่อมาเป็นทีละส่วนค่ะ ม้วนม้วนม้วนกระดาษนะคะ ให้ห่อหุ้มผักชีทั้งหมด แล้วนำไปใส่ในกล่องเก็บอาหารค่ะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ กับผักชีที่เหลืออยู่ รวมถึงรากผักชีก็นำมาห่อในกระดาษเช่นกัน วันนี้โอใช้กระดาษซับน้ำมันนะคะ เอามาห่อผักชี ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็นำมาใส่ในกล่องเดียวกันนั่นเลยค่ะ แบบนี้จะทำให้เวลาที่หยิบมาใช้งานก็หยิบง่ายด้วยนะคะ และเราก็ปิดกล่องนำไปแช่ในตู้เย็นได้เลยค่ะ วิธีการนี้จะทำให้เก็บผักชีได้เป็นระเบียบ อยู่ได้นาน และนำมาใช้ได้ง่ายดายด้วยค่ะ นั่นก็เป็นวิธีการเก็บผักชีอีกวิธีการหนึ่งที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ